อ่ากราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมเพลงกระบี่เมฆาW นะครับเออ อ่ะวันนี้ผมจะบอก วิธีนะครับเลื่อนขั้นนะครับ เอออัปเดตอุปกรณ์ชุดรองเรานะครับทำยังไงนะครับ เราถึงจะแบบ ใส่เนี่ย อุปกรณ์ที่มันแบบสูงขึ้นในชุดรองเราได้นะครับ สำหรับชุดรองนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดห้าชุดนะครับ มีทองนะครับ มีไม้ มีน้ำนะครับ ไฟ แล้วก็ดินนะครับ ดินเนี่ยจะเป็นอันสุดท้ายนะครับ อ่ะ สำหรับนะครับ การที่เราจะแบบอัปเดตอัพขั้น การใส่สัตว์รอง การ การใส่อุปกรณ์ชุดรองเราได้นะครับ เราต้องรู้จักนี้ก่อนนะครับ มันเป็นเอ่อ เหรียญนะครับ เหรียญตาที่เราสามารถเอ่อเอามาอัปเดตชุดรองเราได้นะครับ อ่ะถ้าผมพาไปดูนะครับว่าเราจะหลอมกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูวิธีหากันก่อนนะครับ หลักๆนะครับไอ้เหรียญตรงนี้มันจะได้จากหนึ่งเลยคือกิจกรรมเติมเงินนะครับสองคือการแลกนะครับ หรือเราจะซื้อในมอลก็ได้นะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ แต่ในมอลผมผมผมไม่แนะนำไม่แนะนำไม่ซื้อนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะแพงอะเนาะ อ่ะต่อมานะครับ เราสามารถซื้อได้จากร้านค้ากิลได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมาตรงร้านค้านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราซื้อได้ สี่สิบชิ้นนะครับเนี่ย ตรงนี้ยี่สิบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ยี่สิบนะครับ ต่อวันนะ คือวันใหม่วันถัดไปมาแล้วก็สามารถแบบซื้อได้นะครับ อ่ะ หลักๆก็ได้มาจากประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเออแลกแลกกิจกรรมสุดคุ้มด้วยนะครับ จ่ายแลกเนี่ยเนาะ มีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีหลอมกันเลยดีกว่านะครับ การหลอมเลยก็คือเนี่ยเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกอื่นๆนะครับ แล้วก็ให้หาคำว่าชุดรองนะครับ วัสดุชุดรองนะครับ มันจะไม่เด้งเตือนให้เรานะ มันจะไม่ขึ้นเตือนให้เรานะครับ อ่ะ ก่อนอื่นให้ทุกคนมาดูก่อนว่าทุกคนจะหลอมอันไหนนะครับ จะหลอมอะไรนะครับ อย่างผมเนี่ยจะหลอมเออชุดรองไม้เนาะ ชุดรองไม้ ตอนนี้มันเป็นเวลยี่สิบเก้านะ ผมจะเลื่อนให้มันเป็นชั้นยี่สิบนะครับ เอ้ยชั้นสามสิบ มันจะได้ใส่ของชั้นสามสิบได้เนาะ ผมต้องใช้เออเหรียญ เหรียญไม้เนี่ย ร้อยสามสิบนะครับอ่ะผมรู้แล้วผมต้องใช้ร้อยสามสิบนะครับ ผมก็มาตรงหลอมนะครับ หลอมแล้วก็ เออตรงนี้นะครับ อุ้ยไม่ใช่ดิ หลอมแล้วก็ อันสุดท้ายนะครับ แล้วก็เลือกวัสดุชุดรองนะครับ อ่ะ ผมต้องใช้ ร้อยสามสิบ ใช่ไหม ทุกคนไม่ต้องกดแบบหลอมทีละครั้งก็ได้นะครับ ให้กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกจำนวน ที่เราต้องการนะครับ ต้องดูวัสดุของเราด้วยเนาะว่าวัสดุของเราพอหรือเปล่านะครับ อ่ะ ผมจะหลอมไป ร้อยสามสิบ นะครับ ร้อยสามสิบ โอเค แล้วก็กดหลอมไปเลยนะครับ อ่า หลอมเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปดูก่อนนะครับ ว่าเฮ้ย อ่า นี่ไง เราสามารถเลื่อนขั้นได้แล้วนะครับ อ่ะ เฮ้ย ถ้าเกิดผมเปลี่ยนใจ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า จะเอาไม้ดีกว่า ไม่เอาไม้จะเอา จะแบบมาเลื่อนขั้นชุดรองน้ำดีกว่านะครับ อ่า ผมก็ดูว่า ตอนนี้ผมมีเหรียญน้ำอยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญน้ำอยู่สี่เนาะ มันต้องการหกสิบนะครับ แต่ผมหลอมเพิ่มอีกห้าสิบหกเนาะ มาเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็วัสดุชุดรองนะครับ อีมูเนี่ยจะเป็นชุดรองทองนะครับ อันนี้จะเป็นอย่างที่สองนะครับ อ่ะ ผมต้องการห้าสิบสี่เนาะ ห้าสิบสี่ โอเค กดล้อมไปเลยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับเนี่ย ขั้นที่หนึ่งอ่ะ จะใช้เอ่อ ทุกทุกทุกขั้นน่ะจะใช้ สองขั้นของขั้นที่อยู่ล่างกว่าเสมอนะครับ ให้จำแบบนี้เนาะ ให้จำแบบนี้ไว้เสมอนะครับ เอ๊ะ แล้วก็มาดูหลอมเสร็จแล้วก็มาดูชุดหลอมเราพอหรือเปล่า อ่ะ ไม่พอปรากฏว่าผม ผิดนะครับ ขาดไปอีกสองเนาะ อ่ะ ไม่พอก็มาหลอมใหม่นะครับ ทำเหมือนเดิมนะ มาหาตรงเดิมนะครับ นะขาดไปอีกสอง ชึบ อ่า หลอมไปนะครับ แล้วก็มาดูใหม่พอหรือยัง อ่า นี่พอแล้วนะครับ พอแล้วปุ๊บ กดเลื่อนไปเลยนะครับ อ่า เวลาเรากดเลื่อนแล้วอะ จะสังเกตตรงนี้นะครับ เราสามารถแบบ ใส่อุปกรณ์ที่มันเป็นชั้นสูงกว่าได้นะครับ มันก็จะบวกพลังเราเพิ่มไปอีกด้วยนะครับ quest บาง quest นะครับของการเลื่อนเลเวลตรงนี้นะครับ ของการเลื่อน วี ไอ พี ตรงนี้นะครับ มันจะให้เราเอ่อ มาทำ quest เลื่อนชุดรองนี้นะครับ เลื่อนชุดรองพวกนี้นะครับ เลื่อนขั้นชุดรอง เลื่อนวัสดุชุดรองนะครับ ส่วนวัสดุวัสดุชุดรองเนี่ยผมคงไม่ต้องบอกมั้งว่ามันหาได้จากไหนนะครับ มันหาได้จากการตีบอสเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ใครใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ